เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ปาเจโร่โฉมใหม่ผลิตในไทย จะกลับมาฆ่า Fortuner และ mu-x สวัสดีครับเพื่อนๆ Mitsubishi ยืนยันชุบชีวิตปาเจโร่ตำนาน SUV ขาลุย กลับมาแน่ปลายปี 2026 ผลิตในไทยก่อนส่งขายญี่ปุ่น ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ สายออฟโรดที่รอคอยกันมานาน เมื่อ Mitsubishi Motors ยืนยันแล้วว่า เตรียมปลุกตำนานปาเจโร่ SUV ขาลุยระดับเรือธง ให้กลับมาทำตลาดอีกครั้ง โดยมีกำหนดเปิดตัวช่วง เดือนธันวาคม 2026 สำนักข่าว NHK Japan รายงานว่า Pajero Generation ใหม่ จะถูกผลิตที่ไทยเป็นฐานการผลิตหลัก ก่อนจะส่งออกไปจำหน่ายที่ญี่ปุ่นเป็นที่แรก ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า ตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย มีโอกาสสูงที่จะได้สัมผัสปาเจโร่รุ่นใหม่ด้วยเช่นกัน ย้อนรอยตำนานราชาแห่งทะเลทราย Mitsubishi Pajero เปิดตัวครั้งแรกในปี 1982 และสร้างชื่อเสียงอย่างยิ่งใหญ่ ในฐานะหนึ่งในรถขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ทนทานและมีสมรรถนะออฟโรดสุดแข็งแกร่ง จนได้รับฉายา King of the Desert จากชัยชนะมากมายในรายการดาก้าแรลลี่ รวมถึงความนิยมทั่วโลกทำให้ปาเจโร่กลายเป็นรถในฝันของคนรักรถลุยมาหลายยุค แต่ด้วยความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไป และสถานะการเงินของบริษัท มิตซูบิชิตัดสินใจหยุดขายปาเจโร่ในญี่ปุ่นเมื่อปี 2019 และปิดสายการผลิตสุดท้ายในปี 2021 ซึ่งหลายคนคิดว่านี่คือจุดจบของตำนานไปแล้ว กลยุทธ์สำคัญของมิตซูบิชิ การตัดสินใจคืนชีพปาเจโร่ในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องของแฟนๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในหมากสำคัญ เพื่อฟื้นฟูแบรนด์มิตซูบิชิที่กำลังเผชิญกับความท้าทาย จากภาษีนำเข้ารถยนต์ที่สูงในสหรัฐ และสภาพตลาดโลกที่แข่งขันดุเดือด การนำชื่อรุ่นที่แข็งแกร่งกลับมาถือเป็นการสร้างความมั่นใจให้ลูกค้า และดึงดูดกลุ่มใหม่ให้หันกลับมามองมิตซูบิชิอีกครั้ง ปาเจโร่ใหม่จะออกมาในแบบไหน แม้รายละเอียดสเปคจะยังไม่ถูกเปิดเผย แต่มีรายงานจากสื่อญี่ปุ่นว่าปาเจโร่ใหม่อาจใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ All New Triton และเป็นรถตัวถังเฟรม Body on Frame เหมือนเดิมเพื่อรักษาความแข็งแกร่งแบบรถออฟโรดแท้ๆ ส่วนขุมพลังคาดว่าจะมีทั้งเครื่องดีเซล และอาจมีทางเลือกไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid ตามแนวทางรถ SUV รุ่นใหม่ของ Mitsubishi คาดการตลาดไทย เนื่องจากปาเจโร่รุ่นใหม่ ผลิตในไทยเป็นหลัก โอกาสที่คนไทยจะได้เห็นรถรุ่นนี้ขายในบ้านเราจึงสูงมาก หากเปิดตัวจริงในปี 2026 คาดว่าจะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Toyota Land Cruiser Prado Ford Everest และ Isuzu mu-X ทำให้ตลาดรถออฟโรด 7 ที่นั่งกลับมาคึกคักอีกครั้งอย่างแน่นอน การกลับมาของปาเจโร่ครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นการคืนชีพตำนานที่แฟนๆ รอคอยมานาน และจะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของมิตซูบิชิว่าจะสามารถสร้างปาเจโร่ให้สมศักดิ์ศรีราชาออฟโรดได้หรือไม่ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ